เทคนิคทำคลิปสลับรูปตามจังหวะเพลงแบบนี้ด้วยคำสั่งในแอป CapCut ตามครูหนึ่งไปดูเลยค่ะ ไปที่แอป CapCut กดบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ เป็นนำเข้าภาพถ่ายเรามา 10 ใบ คลิกเพิ่ม
หลังจากนั้นให้เรามองไปบาร์ด้านล่างไปที่อัตราส่วน ไปตั้งค่า 9:16 แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูก ให้เราเลื่อนรูปของเราเป็น 1 วินาทีทุกรูปเลยนะคะ ให้เราเลื่อนคลิปมาทางด้านหน้าค่ะ พอเราปรับรูปเราเสร็จแล้วเราก็ได้รูปเรา 10 ก้อน ก้อนละ 1 วินาทีนะคะ หลังจากนั้นให้เรามองไปบาร์ด้านล่าง เข้าไปที่ Animation ค่ะ เข้าไปที่หัวข้อ Combo ให้เราไปเลือกลูกตุ้ม 1 ตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูก ให้เราคลิกไปที่รูปก้อนที่ 2 เข้าไปที่ Animation เข้าไปที่หัวข้อ Combo เช่นเดิมค่ะ ให้เราไปเลือกลูกตุ้ม 2 ตัวนี้แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ และให้เราคลิกไปที่รูปก้อนที่ 3 เข้าไปที่ Animation เข้าไปที่หัวข้อ Combo อีกค่ะ ให้เราไปเลือกลูกตุ้ม 1 แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูก ให้เราคลิกไปที่รูปก้อนที่ 4 เข้าไปที่ Animation เข้าไปที่หัวข้อ Combo ให้เราไปเลือกลูกตุ้ม 2 ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูก หลังจากนั้นให้เราคลิกไปที่รูปก้อนที่ 5 เข้าไปที่ Animation เข้าไปที่หัวข้อ Combo ค่ะ ให้มาเลือกลูกตุ้ม 1 ตัวนี้แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูก ให้เราคลิกไปที่รูปก้อนที่ 6 ไปที่ Animation ไปที่หัวข้อ Combo ค่ะ ให้เราไปเลือกลูกตุ้ม 2 ตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูก ให้เราทำแบบนี้สลับกันไปจนจบคลิปเลยนะคะ เราทำแบบนี้สลับกันไปจนครบ 10 ภาพแล้วเราก็มาดูผลงานกันค่ะ แล้วก็มองไปบานด้านล่างเข้าไปที่ระบบเสียง เราก็จะไปนำเข้าเสียงเพลงที่เราเตรียมไว้มานะคะ นำเข้าเฉพาะเสียงเท่านั้น ก็มาดูกันค่ะ ถ้าเสียงเพลงเรายาวเกินไปเราก็คลิกไปที่เสียงเพลงให้เป็นกรอบสีขาว เข้าไปที่แบ่งฉาก เข้าไปที่ลบ ลองไปทำกันดูนะคะ เราอาจใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมได้เลยค่ะ ไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆ อย่าลืมติดตามช่องครูหนึ่งไว้นะ มีมาแบ่งปันให้ทุกวัน ใครสนใจเรียนรู้ครูหนึ่งมีห้องสมุดเรียนฟรีพิมพ์สนใจ หรือทักครูหนึ่งมาได้เลยค่ะ